บอกประกาศให้พี่น้องรู้จัก เลือกคนดีมีหลักสมเกียรติเบอร์สองนั่นไง เลือกกลุ่มรักธรรมศาลาเข้าไป ขยันซื่อสัตย์สามัคคีมีน้ำใจ ช่วยกันกาให้ได้ไหมพี่จา วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราเดินเข้าคูหา กาเบอร์สองนะครับ นายกเบอร์สองนะครับ เลือกยกทีมนะครับ
ถึงเวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตำบลธรรมศาลาให้ดีกว่าเดิม สิบเอ็ด มกราคมนี้ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลาและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลาพันตำรวจเอกสมเกียรติ เฉลิมเกียรติผู้ลงสมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลาเบอร์สองเบอร์สองอดีตรองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางขยันซื่อสัตย์สามัคคีมีน้ำใจถึงแม้จะเกษียณราชการแต่หัวใจยังมุ่งมั่นเพื่อบ้านเกิดเสมอวันนี้เมื่อมีเวลาจึงขอนำประสบการณ์ตลอดชีวิตราชการกลับมาพัฒนาท้องถิ่นบ้านเราให้พัฒนาอย่างมั่นคงโปร่งใสและยั่งยืนมาพร้อมกับกลุ่มรักธรรมศาลาทีมงานที่แข็งแกร่งมุ่งมั่นเข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริงและทีมงานผู้บริหารมากคุณภาพโดยมีนายสุภาพเฉลิมธำรงอดีตกำนันตำบลธรรมศาลาผู้มากด้วยประสบการณ์มีความรู้ความสามารถมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ใส่ใจแก้ไขทุกปัญหามีความพร้อมทุกสถานการณ์มาเป็นรองนายกคนที่หนึ่งและมีพันเอกอนันต์ จันเพ็ญอดีตหัวหน้าแผนกสวัสดิการกองบริการกรมการสัตว์ทหารบกมาเป็นรองนายกคนที่สองและมีนายสุรชัยผลประเสริฐหรืออดีตนายกตุ๋ยอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลาผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลามาแล้วถึงสองสมัยร่วมทีมเป็นเลขานายกและทีมผู้สมัครสมาชิกอบต.ธรรมศาลาที่มีความรู้ความสามารถเข้าถึงประชาชนเข้าถึงพี่น้องโดยแท้จริง หมู่ที่หนึ่งนางส้มอ้อม จันเพ็ญหรือขหนึ่งเบอร์สองเบอร์สองหมู่ที่สองนายสุชาติ อินเจิม หรือนาฏอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลาหมู่สองเบอร์สามเบอร์สามและนายประสิทธิ์ภุมมาหรือสิบอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลธรรมศาลาเบอร์สี่เบอร์สี่หมู่ที่สามนายชยาวัฒน์อินทศรหรือปลาเบอร์สามเบอร์สามและนางพชนี สุนทรวารี หรือต้อย อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลาเบอร์สี่เบอร์สี่และหมู่ที่ห้านายพิธีอยู่สงหรือวอร์ดอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลธรรมศาลาเบอร์สองเบอร์สองทุกท่านเหล่านี้ล้วนเป็นทีมงานคุณภาพที่มากทั้งความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในการบริหารชุมชนที่พร้อมเข้ามารับใช้พี่น้องตำบลธรรมศาลาบ้านเรา